โปรดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าคุยเอโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง และสามารถแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ นี่เป็น Facebook ของผมครับ เขมชาติดวงมณีก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับ เขมชาติดวงมณี โปรไฟล์ก็เป็นรูปนี้เลยครับ แล้วก็ฝากเพจตกกุ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ตอนนี้มีสมาชิกเกือบ ห้าหมื่น คนแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมเป็นแอดมินอยู่ สวัสดีครับ ผมครูเอเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับก็ได้มาที่บ่อที่ผมคิดว่าเป็นบ่อที่ชิลที่สุด บ่อที่บรรยากาศดีที่สุดตั้งแต่ผมไปตกมาครับ อยู่ที่จังหวัดเลยครับ ชื่อบ่อตกกุ้ง หกสี่เอี่ยวคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม ตกกุ้งชั่วโมงละ แปดสิบ บาท สามชั่วโมงฟรี หนึ่งชั่วโมง กุ้งเล็กเบิ้ลได้เครื่องดื่มครับ ห้ามลาก ห้ามใช้หัวเชื้อ ปรับ ห้าร้อย บาท แล้วก็ห้ามเล่นการพนัน กติกาของบ่อนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศครับ <laughs> โคตรสวยครับ กลางทุ่งนาครับ เป็นคาเฟ่อยู่กลางทุ่งนาครับ บ่อไม่กว้างครับ นั่งสูงสุดได้ แปด คน ตอนที่ผมไปนะครับ ยังไม่ได้มุงหลังคา นี่ครับ บรรยากาศครับ มีเลี้ยงปลา มีที่นั่งชิลๆ สวยมากครับ ผมชอบบรรยากาศร้านนี้มากเลย ผมคิดว่าเป็นบ่อตกกุ้งที่ชิลที่สุดตั้งแต่ผมไปตกมาเลยครับ บรรยากาศดีมาก นี่ครับ ในบ่อก็มีการเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วย จริงๆแล้วบ่อตกกุ้งบ่อนี้นะครับ เป็นบ่อที่เขาใช้เลี้ยงปลาคาร์ฟ ซึ่งเจ้าของบ้านทำขึ้นมาเลี้ยงปลาครับ แต่สมาชิกแล้วก็เจ้าของบ้านเจ้าของคาเฟ่เขาชอบตกกุ้งครับ เพื่อนๆก็เลยบอกว่าเอากุ้งมาปล่อยมาตกกัน ทำไปทำมาก็เลยเปิดเป็นกิจการเลยครับ เปิดเป็นกิจการเล็กๆบ่อตกกุ้ง แล้วก็เป็นคาเฟ่ไปในตัว นี่ครับ ก็เริ่มแปดโมงครึ่งครับ บ่อนี้เริ่มแปดโมงครึ่ง บ่อเล็กมากครับ คือ นั่งสูงสุดได้แปดคนครับ วันนี้ผมมากับ ชุดตก ที่ประกอบขึ้นเองเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าความลึกของบ่อ ลึกเท่าไหร่ ผมก็ประกอบชุดใหม่เลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมาชิกคนไหนที่ อยากจะประกอบชุดเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตอนแรกก็ใส่ stopper ลงไปครับ stopper ขนาด สี่ เอส ใส่ stopper ตัวแรกลงไปนะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับล็อกตัวทุ่นครับ ทุ่นที่ผมใช้วันนี้เป็นทุ่นหยดน้ำตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งมันเป็นตัวใหญ่มันมองเห็นชัดครับ เพราะว่า บ่ออยู่กลางแดดครับ บ่อมันมีร่มร่มไม้แต่ว่าแสงเข้าทุกทางเลยครับ มันย้อนแสงทุกทางเลย เพราะฉะนั้นผมจะต้องใช้ทุ่นที่มัน มองเห็นได้ชัดเจน พอเราใส่ทุ่นเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ stopper ไปอีกหนึ่งชุดครับ แล้วก็รูดตัวนี้นะครับเป็น stopper ใช้สำหรับปรับระดับของตัวทุ่นครับ ตัวนี้ต้องควรที่จะใช้ตัวที่มันแน่นๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ เอส เป็นแบบสองชั้นครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลูกหมุนครับ สอดเข้าไปตรงช่องระหว่างรูของลูกหมุน เสร็จแล้วก็ดึงปลายครับ คล้องให้เป็นตัว U ครับ นี่ครับ คล้องให้เป็นตัว U อย่างนี้ แล้วเราก็นิ้วชี้จิ้มเข้าไปตรงตัว U ครับ แล้วก็หมุนห้ารอบครับ นี่คือ เงื่อนง่ายๆเลยนะครับ ที่ผมใช้ เข้าชุดตก แล้วเราก็เอาปลายสอดที่ ร่องครับ ตรงรูตรงนิ้วโป้งระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ แล้วเราก็ดึงครับ ดึงให้แน่นเลยครับ เงื่อนนี้ ยิ่งดึงยิ่งแน่นครับ ไม่ต้องกลัวหลุดครับ นอกจากสายเอ็นจะขาด แล้วเราก็ตัด สั้นๆเลยครับ ตัดให้ชิดเลยครับ เพราะว่าเงื่อนนี้ยิ่งดึงยิ่งแน่นครับ แล้วเราก็เอาเบ็ดตั้งครับ สอดเข้าตรงรูของช่องของลูกหมุนครับ ซึ่งชุดเบ็ดตัวเบ็ดตั้งนี้ ผมทำเป็นห่วงอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านล่างทุกตัวครับ เราดึงสายให้มาอยู่ด้านหน้านะครับ พอเราเทสเบ็ด เบ็ดก็จะพลิกทุกตัวครับ ทุกครั้งครับ ถ้าเราดึงสาย พี อี ให้มาอยู่ด้านหน้า ผมอธิบายรายละเอียดไปหลายรอบแล้วนะครับ นี่คือส่วนที่สำคัญในการตกกุ้งเลยครับ เบ็ดต้องพลิกเกาะครับ เรามาดูกันครับว่าถ้าเบ็ดพลิกเกาะอย่างนี้วันนี้มันจะใช้งานได้ไหม นั่นหมายความว่าเวลาที่กุ้งไม่กินครับ เวลาที่กุ้งเดินผ่าน เราก็ล้างแล้วเราก็กระตุกเลยครับ กุ้งไม่กินมันก็เสร็จเราครับ เบ็ดตั้งคุยนี่คือข้อได้เปรียบครับ มันหนักแล้วมันก็พลิกเร็วครับ นี่ครับ ก็เอาคล้องไปที่ตรงลูกหมุนครับ แล้วเราก็สอดเข้าไปตรงที่ห่วง คล้องเฉยๆครับ ไม่ต้องมัดอะไรเลย เสร็จแล้วก็ทำการวัดระดับน้ำครับ บ่อนี้นะครับให้ทำสายไปสองเมตรเลยครับ น้ำไม่ลึกมากนะครับ แต่ว่าจุดที่เราจะวางคันมันเป็นโต๊ะครับ เราต้องวางคันไว้บนโต๊ะ เราต้องเผื่อสายไว้สูงเยอะพอสมควรครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวทุ่นลอยครับ ผมก็วัดแล้วก็มัดสายสองทบครับ เงื่อนธรรมดา มัดรอบนิ้วแล้วก็สอดเข้าตรงกลางสองทบ แล้วก็เอา stopper ตัดให้มันพอดีครับ เอา stopper สอง เอส หรือ stopper ตัวใหญ่มาคล้องครับ แล้วเราก็นำชุดตกของเราคล้องไปที่ปลายคัน แนะนำเลยครับบ่อนี้ให้ใช้คัน หนึ่งจุดแปด ครับ เพราะว่าเราจะต้องยื่นคันไปไกลครับ เราจะวางคันไว้บนโต๊ะ ถ้าเราวางคันไว้ที่พื้น เราจะต้องเสียเวลาไปจับคันครับ เพราะว่าพื้นอยู่ต่ำมากนี่ครับ แล้วก็วัดระดับน้ำให้ stopper ตัวล่างแตะน้ำครับ ตัวนี้เป็นทุ่นตัวใหญ่ครับ บ่อนี้กฎกติกาคือห้ามใช้หัวเชื้อครับ ผมก็เกี่ยวเฉพาะเหยื่อลงไปครับ ก้อนใหญ่ๆเลยครับ ตัดก้อนใหญ่ๆเลยครับ ไม่ให้ใช้หัวเชื้อ เราก็ใช้การเคลื่อนที่ของตัวเบ็ดเอาครับ เนี่ยครับ ผมใช้ทุ่นตัวใหญ่ เพื่อที่จะให้มันให้ตัวออกเนี่ยพัดทุ่นเราเคลื่อนที่ไปเรื่อย ถ้าเราใช้ทุ่นตัวเล็กมันจะไม่ถูกพัดนะครับ เพราะว่าเบ็ดตั้งของผมมันมีน้ำหนัก ค่อนข้างที่จะมากกว่าเบ็ดปกติ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ทุ่นตัวใหญ่แล้วมันมองดูง่ายด้วยครับ นี่คือเหตุผลในการเลือกใช้ทุ่น เพราะฉะนั้น แต่ละสถานการณ์เราจะตกยังไง เราต้องดูสิ่งแวดล้อมด้วย ดูความแรงของออก ดูสิ่งแวดล้อมนั่งตรงข้ามแสงหรือเปล่า ทำสายยาวหรือเปล่า ออกแรงหรือเปล่า น้ำลึกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะทำอุปกรณ์ให้มันเหมาะสมกับบ่อแต่ละบ่อครับ ไปแล้วครับ ลากไปแล้วครับ ผมก็ล้างไว้ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ตัวแรกครับ ลากไปอย่างนี้ไม่จม ลากหลุดขอบไปอย่างนี้ผมว่าไม่เข้าปากแน่นอนครับ นั่นครับ ติดกล้ามครับ นี่คือข้อดีของเบ็ดตั้งครับ ทำไมผมต้องให้มันพลิก ก็เพราะอย่างนี้แหละครับ มันลากไปผมก็ล้างครับ ล้างแล้วก็ตวัดสวนครับ นี่คือข้อดีของเบ็ดตั้งครับ กุ้งเดินผ่านเฉยๆก็เสร็จครับ นี่ครับ หย่อนลงไปข้างออกครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ มีอาการแล้วครับ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด โอ้โห ว้าวไปครับตัวนี้ โอ้โห อุตส่าห์รอให้มันกินตั้งนานนะครับ เอาไหมครับ เอาไหมครับ เกี่ยวเหยื่อแล้วก็รีบวางลงไปครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีอาการแล้วครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้โหครับ ตัวนี้ สามสิบ วินาทีครับ ลงไปตั้งแต่ลงไปจนถึงกุ้งกินครับ ใช้เวลา สามสิบ วินาทีครับ เต็มปากครับ โอ้โห วันนี้ว่าจะมาเล่นๆ ไม่เล่นซะแล้วครับ กุ้งจับดีขนาดนี้ครับ กุ้งกินดีมากครับ ไปตอนแรกเขาปล่อย สาม กิโล ยังไม่มีเพื่อนสมาชิกมาตกครับ ผมก็รีบเอาเลยครับ รีบลงรีบวัดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคู่แข่งครับ ตกคนเดียวครับ แต่บ่อนี้ไม่ให้ใช้หัวเชื้อนะครับ เราจึงเคลื่อนที่ตัวทุ่นไปเรื่อยครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับ เป็นอย่างนี้หมดบ่อแน่นอนครับ บ่อเล็กๆอย่างนี้นะครับ เราสามารถเคลื่อนที่ตัวทุ่นหากุ้งไปเรื่อยครับ นี่ครับ เต็มปากมาอีกหนึ่งตัวครับ เบ็ดตั้งคูเอครับ ไม่มีระแวงครับ ค่อยๆหย่อนลงไปครับ เราลองนับดูอีกตัวครับ ค่อยๆหย่อนลงไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบ สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด มีอาการแล้วครับ ห้าเก้า โอ้โห หนึ่งนาทีพอดีครับ กุ้งกินดีมากครับ โอ้โห ตอนแรกว่าจะมาชิวๆ เอ้า ได้ค่ะ ได้ข้ามขึ้นมาครับ ตัวนี้ได้แต่ข้ามขึ้นมาครับ ตัวนี้สละข้ามครับ แล้วผมก็รีบทิ้งไปครับ โอ้โห วันนี้ครับ ว่าจะมานั่งชิวๆครับ บรรยากาศดีๆ แต่ไม่ชิวแล้วครับ กุ้งจับดีขนาดนี้แล้วปล่อยเยอะขนาดนี้ครับ ที่สำคัญบ่อมันไม่กว้างครับ บ่อมันเล็กมากเลยครับ บ่อนี้ ผมก็รีบซัดเลยครับ ก่อนที่จะมีคนมา ผมก็รีบตกเลยครับ ตอนแรกนะครับ ยังไม่รู้ว่าเขาให้ชั่งกุ้งได้นะครับ ผมก็สับเอาสับเอาสับเอายังไม่ได้เอาไปชั่งสักตัวครับ รีบสับรีบกินรีบปลดนะครับ แล้วก็รีบเอาลงนี่ครับ เต็มปากทุกตัวครับ โอ้โห มีตัวแรกครับกับตัวเมื่อกี้ครับ ที่ติดก้ามมาครับ แล้วมันก็สละก้ามครับ ตัวเมื่อสักครู่นี้ นี่คือข้อได้เปรียบของเบ็ดตั้งคุยครับ ไม่ต้องกินแค่เดินผ่าน มันก็เสร็จครับ นี่ครับ มีน้ำตกด้วยครับ เปิดน้ำตกขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห มีทั้งแรงออกแรงน้ำตกพัด สุดยอดครับ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศกลางทุ่งนา ถ้าใครไปที่จังหวัดเลย search เลยครับ บ่อตกกุ้ง หกสี่เอียวคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม ที่สำคัญเขาเปิดเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นชั่วโมงละ แปดสิบ บาท สาม ชั่วโมง ฟรี หนึ่ง ชั่วโมง โอ้โห ถูกกว่านี้หาที่ไหนอีกครับ ถามว่าเอากำไรมาจากไหน มันไม่มีหรอกครับ กำไรกุ้งกินดีขนาดนี้ เราก็ไปสั่งกาแฟสั่งอาหารของเขาเพิ่มเติมครับ ช่วยเหลือบ่อครับ บ่อดีๆอย่างนี้ เราต้องช่วยเหลือกันให้เขาเปิดนานๆครับ บ่อดีๆ บ่อสวยๆอย่างนี้ ให้เปิดนานๆอยู่กับนักตกกุ้งครับ ใครผ่านไปที่จังหวัดเลยต้องแวะครับ บ่อนี้ครับ หกสี่เอี่ยวคาเฟ่ ผมก็ซัดมาครับ เกือบสิบตัวแล้วครับ ตอนนี้รีบตกครับ มีสมาชิกมาเรื่อยๆครับ สมาชิกเข้ามาเต็มบ่อเลยครับ พร้อมกันครับ พ่อแม่ลูก เพื่อนญาติพี่น้องครับ นัดกันมาครับ แต่ผมซัดมาสิบกว่าตัวแล้วครับ ตอนนี้ต้องรีบตกครับ นี่ครับ เต็มปากครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกเยอะครับ นี่ครับ ผมก็ปล่อยไปที่บริเวณข้างออก แล้วก็ให้ทุ่นพัดเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆครับ ออกก็พัดทุ่นเราเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆครับ อย่าให้ทุ่นมันอยู่กับที่ครับเนี่ยครับ ผมเอามือวางไว้ที่บนโต๊ะครับ เพราะฉะนั้นคันจะอยู่สูงจากผิวน้ำประมาณหนึ่งเมตร ความลึกของบ่อก็ประมาณหนึ่งเมตร ดังนั้นเราจึงทำสายหรือชุดตกให้ยาวประมาณสองเมตรถึงจะพอดีครับ ถ้าเราทำสั้นกว่านั้น ทุ่นเราจะลอยครับ ถ้าเราวางคันไว้บนโต๊ะ อันนี้มันพอดีเป๊ะเลยครับ นี่ครับ พอมีน้ำหนักผมก็จิ้มคันลงครับ เพื่อที่จะให้ทุ่นมันอยู่กับที่ครับ ไม่เคลื่อนที่ไปไหน แล้วผมก็ค่อยๆปรับระดับคันให้สูงขึ้น พอเอ็นตึงครับ นับหนึ่ง สอง สาม ผมก็วัดเลยครับ นี่ครับได้มาอีกหนึ่งตัวครับ บ่อเล็กๆที่น่าสนใจอีกบ่อหนึ่งของจังหวัดเลยครับ นี่ครับแวะไปเที่ยวเลยต้องแวะครับบ่อนี้ครับ เต็มปากครับกินดีจัดครับ โอ้โห เขาบอกว่ากุ้งที่เอามาปล่อยเนี่ยต้องขังไว้อย่างน้อยสองวันครับ แล้วถึงจะเอามาปล่อย เพราะว่าเขาตกเฉพาะวันเสาร์กับอาทิตย์ครับ เปิดเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ และที่สำคัญทุกตัวครับ มีเกมสามารถร่วมสนุกวัดเลขเบิ้ลได้ แจกน้ำอีกครับ โอ้โห จะเอากำไรมาจากไหนเนี่ย แค่ผมตกเกือบกิโลแล้วครับเนี่ย สังเกตดูครับ เปลี่ยนทำเลครับ มาด้านข้างครับ มาชิดด้านข้างครับ ได้มาอีกตัวหนึ่งครับ เต็มปากครับ โอ้โห หมดแน่ๆครับ บ่อนี้ครับ เจอคุยซัดเข้าไปครับ เขาถึงกับมองเลยครับ สมาชิกที่มาตกเป็นประจำ พอดีสมาชิกที่มาตกใหม่นะครับ มากับครอบครัวมีลูกมาด้วย ทีนี้เขาก็ให้ลูกตกคันหนึ่งครับ แล้วเขาก็ตกคันหนึ่ง แล้วแฟนเขาก็ตกอีกคันหนึ่งรวมสามคันครับ ด้านข้างของผม ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือ ลูกของเขาจำผมได้ครับ ลูกของเขาดูคลิปผมเพื่อที่จะหัดตกกุ้งครับ ตอนนี้เขาเลยถามว่า อ่า พี่ใช่ครูเอหรือเปล่าครับ พอดีผมดูคลิปของครูเอเหมือนกับพี่เลย ผมก็เลยบอกว่า อ้าว ใช่ครับ ผมนี่แหละ พี่นี่แหละครูเอ โอ้โห เจอ เอฟ ซี ตัวจิ๋วครับ มันคือความภาคภูมิใจนะครับที่เด็กๆหรือว่ามือใหม่ที่หัดตกกุ้งเนี่ย เขาหัดตกกุ้งจากคลิปของเราที่เราทำ แล้วเราก็มาเจอกับเขาที่เขาตกเป็นจากคลิปของเรา เขาก็ภูมิใจครับ ผมก็ให้ชุดตกน้องเขาไปหนึ่งชุดครับ เพื่อเป็นกำลังใจของ เอฟ ซี ครับ แล้วผมก็ได้กุ้งขึ้นมาเรื่อยๆครับ กุ้งกินดีมากครับวันนี้ครับ เขาไม่ให้ใช้หัวเชื้อครับ แต่ว่าเขาปล่อยกุ้งเยอะมากครับ ปล่อยเยอะมากๆครับ ผมเลยงงว่าทำไมบ่อแค่นี้ คนทำไมเยอะจัง ก็เพราะอย่างนี้ครับ มิตรภาพครับระหว่างเจ้าของบ่อกับ เพื่อนที่มาตกกุ้ง เขาคิดว่าเป็นเพื่อนเป็นสมาชิกเป็นเพื่อนฝูงที่ตกกุ้งด้วยกันเขาเลยปล่อยเยอะเขาอยากให้คาเฟ่ของเขามีคนพูดถึงเนี่ยครับเห็นไหมครับ เยอะมากนะครับคนมาตกไม่ใช่ผมตกคนเดียวแต่บ่อเล็กๆครับ เนี่ยครับ เอาไปเอามารู้จักกันหมดทุกคนครับ รู้จักกันหมดทุกคนครับก็ฝากด้วยครับบ่อดีๆของจังหวัดเลยครับผลงานวันนี้ของผมครับสองกิโลกว่าครับเผาไปยังกินไม่หมดครับยังเอากลับ มีรับจัดงานด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นสวนอาหารและคาเฟ่ มีเกมให้เด็กๆเล่นตกสนุกกันด้วยนะครับ มีระบายสีมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นขอแนะนำนะครับบ่อนี้เป็นบ่อที่ สวยมากครับเป็นบ่อที่ entertain ลูกค้าได้ดีมาก ฝากด้วยครับบ่อตกกุ้งที่จังหวัดเลยบ่อหกสี่เอี่ยวคาเฟ่ แอนด์ฟาร์ม สำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถ search ได้นะครับ ผมไม่มีเบอร์โทรของเขานะครับใครที่สนใจก็เข้าไปที่เพจเลยครับ ถ้าสนใจสินค้าคุเอก็ติดต่อมาที่เพจนี้เลยครับซื้อขายอุปกรณ์ตกกุ้งซึ่งมีสมาชิกเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ เกือบ ห้าหมื่น คนแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าคู่เอโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ